โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตะวันวิ่งวิ่งวิ่ง คือไม่ไปไหนเลยนะคะ
ปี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 
ขับรถบรรทุกชมฟาร์มอย่างเดียว
อียอีย น้องตะวันปั่นยิ้ม อย่าลืมกดตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะวันปั่นยิ้มนะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ ตะวันพามาเที่ยวฟาร์มโชคชัยนะเพื่อนๆวันนี้ มีน้อ
จะไปจับไปตัวปากชมพูนะมันงับ
งแกะน้อย อ๋อ
ไปเอาลูกหัวมันหน่อย
น้องตะวันพี่เขาบอกว่าระวังไอ้ตัวปักชมพูมันจะงับมือ
เท้าอะนะ
เฮ้ย น่ารักเนาะ
อันนี้มันจะนอน
แล้วเข้าไปให้ข้างในกันไหม ฮะซื้อหญ้าหน่อยค่ะ ค่ะ อ่ะพี่เมย์ไปช่วยถือ อ่ะ
จะหนัก
เออไป
ดึงเป็นทีละชิ้นทีละชิ้นมา
อ่ะไป
ขอฟังหน่อยได้ไหมคะ อย่าลืมฝากด้วยค่ะ
น้องตะวันเข้าไป
ไม่อยากเอากับพี่อุ่นนะ
ตะวันจะพาเข้าไปให้อาหารแกะนะ ตะวันวิ่งหนีแกะไปเฮ้ยตะวันวิ่งมาหาพ่อจ๋า ตะวันมาหาพ่อจ๋า แกะตาม
นี่ลงโทษลงโทษ
ลงโทษแกะ
เดี๋ยวก่อน
โอ้
เลยลงโทษแกะเดี๋ยวนี้เลย
ต่อไป รางวัล
เฮ้ย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
มีแกะตามค่ะ
เฮ้ยมาหาตะวันใหญ่ ตะวันสนุกใหญ่โหลุมตะวันใหญ่เลยเพื่อนๆ ตะวันวิ่ง ตะวันวิ่งหนี
ขออยู่กับพี่หน่อย
ตะวันวิ่งแล้ว ตะวัน ตะวันมีเบบี ตะวันมาดูเบบี
พ่อเราขอให้หน่อยเราขอหน่อย
ให้แบบนี้ให้แบบนี้เดี๋ยว
อย่าไปแย่งน้องน้องเล่นอยู่ โอ้พี่มิวอยู่นู้น ตะวันวิ่งใหญ่เลย
อย่ามาเบียด
อย่ามาเบียดพี่มิวบอก โหของพี่มิวมีแต่ตัวอ้วนๆ
ช่วยด้วย มาหาหนูหน่อยค่ะ
โอ้ตะวันสนุกใหญ่เลยนู่นน่ะ
เอาอีก เอาอีก
โอ้ตัวนี้อ้วนตัวนี้อ้วน โอ้ตะวันสนุก
สนุกอ่ะ ช่วยด้วย
โอ้ตามตะวันไป
ขอหน่อย ดูใหญ่อะไม่ต้องกลัว
โอ้
อร่อย
อร่อยมิกับ ตะวัน ตะวันนู่นไปหาตัวเบบี
วิ่งหนีแกะ
ให้ตะวันทำ
ตะวันไปนั่งวัวไปนั่งวัว
ตะวันทำ challenge วิ่งหนีแกะ
ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นเออตัวนั้นแหละ ตัวใกล้ๆตะวันเออตัวนั้นแหละ
ตัวนี้ก็ได้ตัวไหนตัวไหน โอ้ตะวันจะนั่งวัวเลี้ยงแกะ
ไม่มันตรงนี้ค่อยสวย
ว้าว
ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้ ให้ฝั่งนี้บ้าง
ขอ หน่อย
ให้ฝั่งนี้ตะวันฝั่งนี้
อุ้ยตัวอ้วนวิ่งมาตัวอ้วนวิ่งมา โอ้ตะวันกลัวปีนขึ้นไปใหญ่เลย ฮะมาแล้ว เออว้าว
เอามา ดูแกะ
อีกฝั่งนี้อีกฝั่งนึงฝั่งนี้เออ
<laughs>
มันเปลี่ยนใจมาขอพ่อแทนแล้ว
งง
งง ฮะไหนไหนดูแกะงงเหรอ เฮ้ยเฮ้ยแกะงงแกะงง อ่า <laughs> แกะงง
พ่อช่วยหนูด้วย
<laughs>
ช่วยด้วย ช่วยหนูอยากให้แกะแบบจ้าๆพ่อหนูขอหน่อย เดี๋ยวจะไม่เอานั้น ทำ challenge วิ่งหนีแกะ challenge วิ่งหนีแกะ ดีนะ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตะวันวิ่งวิ่งวิ่ง
เอามา
เอามาทำ challenge วิ่งหนีแกะ เอาเอา
หนูอยากขี่วัวมากกว่า พอขี่วัว
ไม่นม ว้าว
แกะมานี่แกะ
เพื่อนตะวันไปเลี้ยงตัวนู้นแล้ว ว้า
วิ่งหนี พอหนูเข้ามามันวิ่งหนีเลย
นี่ตะวันตัวนี้เบบีน่ารัก challenge วิ่งหนีแกะ <laughs> ตะวันจะพาไปขับรถแทรกเตอร์นะเพื่อนๆนะ
ไงอ่ะ
ขึ้นได้เลย
ช่วยอุ้มหน่อย
ได้ไหม
ไม่ได้
ว้าว เดี๋ยวตะวันจะพาไปเที่ยวฟาร์ม เดินเดิน
มีนี่
โอ้โห
สมัยโบราณ
ว้าว จะพาไปเที่ยวฟาร์มเหรอคะ ยางแบนพ่อบอกยางแบน
ว่าอย่าแหวน
โอ้เข้าเกียร์ใหญ่เข้าเกียร์เพื่อนๆอ่ะ
ยังไม่
อ่ะ อ่ะโอ
เข้าไป้ แกะยางแบนกัน เป็น เปียกยางแบน
คือไม่ไปไหนเลยนะคะ
ปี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 
ขับรถบรรทุกชมฟาร์มอย่างเดียว
อีไออีไอโอ
ว้าว
ให้อาหารวัว พี่เติมวัวอยู่ข้างหลัง
มาแล้วมาแล้วเบบีมาหาแม่แล้ว
แกะ
ไปเพื่อนๆตามตะวันไป
อยู่คนเดียว
ตอนนั้นอยู่คนเดียว ไปเร็ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเอาไล่ไล่ตะวันทำ challenge แกะไล่ อ้าวอ้าวไปนู่นเลย ไอ้มาหาแม่แล้ว เอาวิ่งหนีตะวันไปแล้ว <laughs> ไปหาน้องแล้ว ตะวันจะไปหาม้ากันเพื่อนๆ ตรงนั้นมีม้า
แชร์กด subscribe ให้น้องตะวันปั่นยิ้มบ๊ายบาย